สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ครับวันนี้จะพามาดูวิธีการอนุบาลลูกไก่นะครับ ซึ่งลูกไก่ตั้งแต่ ฟักออกมานะครับจนถึง2สัปดาห์นะครับก็จะมาอยู่ในบ่อแห่งนี้นะครับ บ่อแห่งนี้ผมเรียกว่าท่อแล้วกันนะครับบางคนอาจจะใช้เป็นท่อซีเมนต์นะครับซึ่ง ซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะฮะแต่ว่าพอดีนะครับผมมีถังน้ำนะครับที่มันไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมก็เลยมาตัดนะครับผ่าครึ่งแล้วก็มาทำเป็นบ่ออนุบาลแห่งนี้นะครับ นะฮะ เป็นลูกไก่นะครับประมาณ30กว่าตัวนะครับ 20-30 ตัวนะครับที่เพาะออกมานะครับฟักออกมาได้ประมาณ ตั้งแต่1สัปดาห์เป็นต้นไปเลยนะครับสามารถเอามาอยู่รวมกันได้นะครับ 1-2 สัปดาห์เนี่ยอายุไล่เลี่ยกันนะครับก็สามารถเอามาใส่พื้นที่เดียวกันได้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับก็ เอาไก่มาลงนะครับแล้วก็มีแกลบรองก้นนะครับรองก้นบ่อเพื่อดูดซับความชื้นนะฮะ ไก่ก็จะไปคุ้ยเขี่ยนะครับตามที่เห็นในวิดีโอนะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารนะครับใช้เป็นอาหารไก่เนื้อแบบเล็กนะครับแบบเล็กแบบอนุบาลแบบเล็กที่สุดนะครับ ก็แบบ ผสมข้าวนะครับผสมปลายข้าวนิดนึงก็ได้นะครับเพื่อให้ไก่ของเราได้กินหลากหลายนะครับ แล้วก็จะมีน้ำสะอาดนะครับ3อย่างแค่นั้นเอง ตอนกลางคืนนะครับก็ แนะนำนะครับถ้า พื้นที่ที่ท่านเลี้ยงนะครับมียุงเยอะก็อาจจะเอาเป็น มุ้งครอบนะครับหรือว่าเป็นที่ปิดให้มิดชิดหน่อยนะครับก็จะดีมากนะครับ เพราะว่าไก่ของเราเนี่ยตัวเล็กนะครับถ้าโดนทำร้ายจากยุงจากอะไรเนี่ยมันก็อาจจะบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้นะครับ ความสมบูรณ์ของไก่อายุ 1-2 สัปดาห์นะครับ นะฮะกำลังดื้อเลยครับเอาอะไรให้กินเนี่ยกินหมดกินเรียบเลยครับท่านผู้ชม นะเขาจะชอบเวลามีแกลบเวลามีพื้นที่ให้วิ่งให้คุ้ยเขี่ยนะครับ บางตัวก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าเวลาฟักเนี่ยผมก็ไม่ได้สังเกตทุกตัว ฟักออกมานะครับอาจจะมี เรียกว่าเป็น ไม่สมบูรณ์นั่นแหละครับเอาง่ายๆนะครับร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับก็ แต่โดยรวมนะครับ ใช้ในการฟักตู้เนี่ยแข็งแรงทุกตัวนะครับ นะฮะ ความอ้วนความสมบูรณ์นะครับก็จะคุ้ยเขี่ยแบบนี้ทั้งวันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะจะเป็นแบบนี้เลยครับทั้งวันแล้วก็จะมีอาการตื่นตระหนกนิดนึงนะครับเวลามีคนมา เดินมาใกล้ๆนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างขี้กลัวนะครับ ลูกไก่ตัวเล็กๆแบบนี้นะฮะ นะครับ เอาลงบ่อไว้นะครับ ฟักไว้ประมาณ เนี่ยฮะก็จะเป็น บ่ออนุบาลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตู้ฟักนะครับ ว่า มีขั้นตอนยังไงนะครับทำยังไงนะครับ เป็นไปดูคร่าวๆก่อนเนาะ นะฮะ นะครับ ตู้ฟักครับท่านผู้ชม 200-300 ฟองนะครับ สามารถฟักได้นะฮะ อันนี้ไปซื้อมานะครับ ไม่ได้ทำเองนะครับ <laughs> ไปซื้อเข้ามาเหมือนกันนะฮะ นะครับ ไปซื้อเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะพาเปิดไปดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยอาจจะภาพอาจจะไม่ชัดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ ข้างในก็จะเป็นไข่นะครับท่านผู้ชม เปิดตู้ออกมานะฮะ เนี่ยลูกไก่อยู่ด้านล่างเห็นไหมฮะนี่เป็นไข่นะครับ เป็นถาดใส่ไข่นะฮะ ก็จะเขียนวันที่นะครับ ถ้าเราเอาเข้าวันนี้ก็นับไปเลยอีก21วันนะครับ21วันฟักแน่นอนฮะไข่เริ่มกลับมาเยอะแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นลูกไก่นะครับ ที่ผมบอกว่ามันพิการก็คือมันอาจจะตกลงมานะครับขามันอาจจะติดตามอะไรบ้างนะครับ มีบางตัวแค่นั้นเองนะแต่จริงๆแล้วมันต้องมีตู้เกิดอีกนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่ได้ทำไว้เป็นตู้เกิดเนี่ยเป็นตู้อบนะครับ แต่ผมจะให้อบในนี้เลยนะฮะให้ขนมันแห้งก็ ขนแห้งปุ๊บก็สามารถเอาไปใส่บ่อนั้นได้เลยนะฮะ ถ้าระยะไล่เลี่ยกันนะครับ อายุไล่เลี่ยกันเนี่ย นี่ฮะ จะเป็นน้ำนะครับเนี่ยที่ปิดไว้เป็นกะละมังใส่น้ำนะครับ เพื่อที่จะ เวลาถ้ามันมีความร้อนเนี่ย มันก็จะพ่นหมอกนั่นเองนะฮะให้มีอุณหภูมิความชื้นแล้วก็มีความร้อนที่เหมาะสมนะฮะ นะครับ ตู้นี้นะครับไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่า เจ้าของเนี่ยเขาได้ทำเป็นลิขสิทธิ์ไว้เนาะนะครับ ก็ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ถ้า ท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าพี่น้องสนใจเนี่ยก็ต้องไปศึกษาคลิปของท่านอื่นนะครับผมก็อธิบายได้เพียงแค่นี้นะครับ นะฮะเป็นน้ำนะครับ พ่นหมอกขึ้นไปใส่ไข่นะฮะ21 วันนะครับ อยู่ในตู้ฟักแห่งนี้นะครับ21 วันแค่นั้นเองนะฮะก็สามารถได้ไก่แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย ถ้าเต็มแผงนะครับ ก็ฟักหมดก็จะได้ประมาณเกือบ100 ตัวนะครับ3แผงก็ประมาณเกือบ300นะฮะ อาจจะได้ประมาณร้อยละ800 ฟองเนี่ยอาจจะได้สัก60 70 80ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ อาจจะฟักไม่หมดเพราะว่า ไม่ได้ส่องหาเชื้อก่อนนะครับ วิธีการตรวจหาเชื้อว่าลูกไหนติดไม่ติดเนี่ยก็ต้องไปดูอีกทีนะครับท่านผู้ชม แต่ผมเนี่ยเอาใส่หมดเลย เน่าก็ค่อยเก็บออกทีหลังนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นบ่ออนุบาลง่ายๆนะฮะ เนี่ยครับไก่แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็จะอนุบาลไว้แบบนี้นะครับ ถ้าถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ ให้ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีด้วยนะครับ